สวัสดีครับวันนี้มาสอนนะครับ <laughs> มาสอนลูกค้านะครับ ลูกค้ามือใหม่นะครับ ที่ใส่เข็มแล้วก็ถอดเข็มไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ปรับเข็มไม่เป็นนะครับสำหรับเครื่องฮ็อกนะครับ นะ เบื้องต้นตัวเครื่องสักนะครับกับหม้อแปลงนะครับ จะคนละตัวกันนะครับ นะ ถ้ามือประกอบกันแล้วก็จะเป็นเครื่องสักที่พร้อมทำงานนะครับตอนนี้เป็นหม้อแปลงไร้สายนะครับ ที่ทางร้านนะครับ นำเข้าเองนะฮะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ วิธีใส่เข็มนะครับง่ายๆนะครับเบื้องต้นนะครับ เข็มฮ็อคตะแกะออกมาแล้วครับ มันจะมีรูปแบบ ที่เหมือนกันครับ ทุกยี่ห้อครับ หัวจะเป็นเหมือนกันเลยครับ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับเครื่องเพ้นท์โดยเฉพาะนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการล็อกนะครับ ล็อกทีนี้เข็มก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ นะ แล้วนะครับ วิธีตั้งเข็มนะครับนะ จะมาดูนะครับ เข็มตอนนี้ยาวขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการนะหมุนเข้าก็คือเข็มจะยาวขึ้นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม นะฮะ แต่ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการ หมุนออกนะครับทำให้เข็มสั้นลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีถอดเข็มนะครับ นะวิธีถอดเข็มนะครับ ให้หมุนนะย้อนกลับนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้จับหัวเข็มให้แน่นนะครับ จับเครื่องให้แน่น แล้วก็กดดันดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปหา สองตัวเนี้ยดันเข้าหากัน แล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ นะ สำหรับท่านค้า สำหรับลูกค้านะครับ นะ ช่างสักมือใหม่นะครับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ฝากกดไลค์กด ไลค์ให้ด้วยนะครับฝากขอบคุณครับ